ส่วนทีมแชมป์คุณผู้ชมครับทางด้านของเชลซีนะครับก็ได้แชมป์ไปแล้วแต่นัดสุดท้าย ทุกคนพูดแต่เบอร์นี้ครับ26 26 26 เพราะอะไรครับ คุณผู้ชมเกมสุดท้ายนะฮะไฮไลท์ก็คือการลงสนามนัดสุดท้ายของจอห์นเทอรี่ครับกองหลังวัย 36 ที่อยู่กับทีมมา 22 ปีนะครับโดย JT เห็นไหมฮะใส่เสื้อเบอร์ 26 นี่ครับ Thank you for everything นะครับแฟนๆบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างและเดี๋ยวดูป้ายต่อมาคุณผู้ชมครับโอ้โหโดนมาก They say no one is bigger than a club. Some people come close. โอ้โหเขาบอกว่าไม่มีนักเตะคนไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าทีมแต่ก็มีนักเตะบางคนที่ใหญ่เกือบเท่าทีมนั่นคือ JT นั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมฮะทุกคนเฝ้าวินาทีนี้นาทีที่ 26 นะครับมีการตกลงกันว่าจะต้องเตะบอลออกนอกสนามครับเพื่อจะเปลี่ยนตัวจอห์นเทอรี่ออกไปนะครับคือ JT ใส่เบอร์ 26 เตะบอลทิ้งนาที 26 เพื่อที่เพื่อนร่วมทีมของเขานะครับจะได้มาร่วมกันตั้งแถวส่งคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับเขาเรียกว่า Guard of Honor เป็นการให้เกียรติสูงสุดนะครับก็เชลซีสนุกสนานครับเปิดบ้านถล่มซันเดอร์แลนด์ทีมอันดับสุดท้ายไป 5-1 นะครับสร้างสถิติชนะ 30 นัด 93 แต้มทิ้งอันดับ 2 ถึง 7 แต้มนะครับแล้วก็ฉลองกันด้วยเค้กเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมบุกเข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับนี่คือเค้กพร้อมกับถ้วยแชมป์นะครับแล้วก็มีรูปแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ตรงพื้นแล้วก็มีรายชื่อของนักเตะทุกคนนะครับอยู่บนนั้นด้วยนี่คือตารางคุณผู้ชมครับสุดท้ายนะครับเชลซีมี 93 แต้มเป็นแชมป์สเปอร์นะฮะอันดับ 2 แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลได้ไปฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนอาร์เซนอลเป็นครั้งแรกในรอบหลาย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 ปีที่ไม่ได้ไปศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนยูก็ต้องรอดูสักนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดแมนยูเป็นแชมป์ยูโรป้าแมนยูก็จะได้ไปยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆอาร์เซนอลด้วยนะครับ